เสียงซ้ออินอ้อยมาเด้อ หมอซ้อเอ้ยหนุ่ยเสียงอิสาน อยู่ข้างแม่บ่ไปไสขอบใจหลายๆอันลบมาอยู่น้ำแม่น้ำอ้ายน้ำพีทีมงานเสียงอิสาน ถามข่าวดาวเสียงอิสานจากยายนกน้อยคือฮอดผู้เก่าไปผู้ใหม่มา คนในอยากออกคนนอกอยากเข้าเป็นสัจธรรมชีวิตของมนุษย์ฝากก่อนล่ำก่อนนี้ถามข่าวดาวเสียงอิสานค่ะ ละฟังเด้อลานเล่นหลอน บุคลากรน้อยใหญ่ ถึงผู้เก่าผู้ใหม่ได้อาศัยเพิงสนบ้านเลขที่555ศาลากวงห่มเย็น ละซุมหมอลำนักเต้นเป็นดาวเด่นดาวดัง มีสตังมีเฮือนซานเจ้าผ่านการปลุกปั้น มีเงินแสนเงินล้านสยันไก่ไปฮอดฟัง ผู้ลังคนได้หอดผัวฝรั่ง นั่งรถเก๋งบักยางโกขี่วันโวโอละนอ แม่นกน้อยอุไรพรใจสะอ่อนคิดพ่อ แม่พ่อแต่ก่อกก หมู่ดาวตกดาวไทยอยู่จังใดสุวรรณ นี้ ละคอยอยู่ดีเด้อล่ะ ดาวลูกไก่ลูกกา ดาวหลงฟ้า มูนาใหญ่ ให้สมความฝันใฝ่ ไปทางใด ให้หมู่สูก้าวหน้าทำการค้าให้หุ่งเฮือง โอ้ยคันสิเว้าตลอดเกียงแผ่นเอซีบ่มีเขียน หาแวะเวียนมาเห็นกันให้ทักฉันแน่เด้อจ้า ยายนกน้อยอุไรพร ห่วงอาทรลุงป่าอาวอา และนา บ่าว ฝากเสียงลำมาถามข่าว ดาวเสียงอิสาน ผ่าน YouTube บ้านนกน้อย Official แค่เพียงเสียว แม่ห่วงหา แสนอาลัย โอ้โอ้โอ้ย โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ย ให้ละนา ถามข่าวดาวเสียงอิสานจากยายนกน้อยอุไรพร ผ่านทาง YouTube บ้านนกน้อย Official ฝากไปฮอดดาวเสียงอิสานสู่นางสู่ท้าว ในหัวใจของแม่ยายนกยังคึดฮอดคึดถึงห่วงอาทรสู่ผู้สู่คน ผู้เก่าไปผู้ใหม่มา คนในอยากออกคนนอกอยากเข้า เป็นเรื่องสัจธรรมชีวิตของมนุษย์ แล้วก็ฝากฮอดแฟนเพลงแฟนคลับของเสียงอิสาน ถืกใจให้เข้ามาเบิ่งช่องทาง YouTube กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแม่ยายนกเสียงอิสาน พ.ศ. นี้ค่ะ ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของประเทศไทยก็ต้องการกำลังใจค่ะ กำลังใจคือสิ่งที่สำคัญ กำลังทรัพย์ก็สำคัญมากๆ เลยค่ะ ค่ะ เจ้าภาพศรัทธา คึดฮอดคึดถึง อยากโทรศัพท์ให้กำลังใจกะอย่าลืมค่ะ 081-954-7807 ค่ะ